แต่ยืนแบบนี้น่าจะลองเปิด
ดูมาชูก้าแล้วลองซัดเลยครับ ซ้ายหลุดเสาไกลโอกาสได้ลอง ลองวัดระยะดูซะหน่อยครับซ้ายของมาชูก้า
ฉายาที่สื่อบ้านเราเรียกเขาก็มาชูก้าบาซูก้านะครับ ยิงหนักจริงๆครับดูภาพตรงนี้นะครับไม่กี่ก้าวเท่านั้นเองครับ ตวัดยิงก็ พละกำลังนี่น่ากลัวเลย แล้วทิศทางยังหลุดออกไปพอสมควรนะครับ
มาริโอไม่คืนแน่นแล้วครับธีรศิลป์แดงดาใหม่เคาะหนึ่งสองมาริโอยูรอฟสกี้เข้าในเคาะหนึ่งสองกับธีรศิลป์แล้วธีรศิลป์โยกมาเองโดนจิ้มตรงนี้โอ้โห จังหวะพรวดของณัฐพรพันฤทธิ์จุดโทษของเจ้าถิ่น SCG เมืองทองครับ แล้วโดนเหลืองด้วยครับณัฐพร
ดูนะครับ แต่ผ่านฟื้น ก็ช้าจริงๆนะครับทิ้งตัวขวางทางเอาไว้ครับ
คือด้วยความจังหวะเข้าแบบนี้ถ้าเข้าถึงช้ากว่านี้ก็ มันเป็น เนี่ยครับเหลี่ยมของธีรศิลป์ที่กระโดดพาหนีมาครับ จุดโทษครับของเจ้าถิ่นคลีตันซินวาซัดจุดโทษเพื่อขึ้นนำครับ หนึ่งศูนย์ นาทีสิบเจ็ด
ยิงนิ่มๆเลยนะครับ <laughs> เพลงนี้เรียกว่าเกมฟุตบอลสมัยก่อนครับ หนึ่งศูนย์นะครับทางด้านของคริสตันซิวาครับ ดูจังหวะที่ดึงหลอกนิดนึงนะครับแล้วก็หลอกหน้าเท้า ยิงซ้ายมือประตูแล้วครับ
นี่ เดาทางเดาใจกับสลาวุธเลยนะครับยิงไม่มุมด้วยครับ หรือเอาให้สลาวุธทิ้งตัวก่อนแล้วเลือกไปอีกฝั่งหนึ่ง
ศูนย์ประตูต่อศูนย์เช่นกันครับ
มาชูก้ามองด้านในโอ้ยแล้วเจอพอดีแม่นเลยครับดูดบอลแต่ย้อนหลังแล้วยิงตรงนี้ติดเซฟกวินครับโอ้โห ณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับว่าจังหวะให้ของมาชูก้าเด็ดจริงๆครับ
ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ล้ำนะครับเหลือเฟือ แล้วดูตรงนี้นะครับ คือเนี่ยแตะให้มานี่เข้าแน่ครับ ไม่ล้ำซะด้วย
โรดิโก้แบมือขอเลยครับแต่ว่าตัวณัฐวุฒิไม่ได้ให้
ครับ ก็ต้องให้เครดิตทางด้านของกวินนะครับที่ออกมาเร็วแล้วก็บล็อกเอาไว้ได้ในจังหวะนี้
ณัฐวุฒิในแดนกลางของ ราชนาวีบอลยาวของทีมเยือนบ้างคลีตันซินวาคลีตันต้องรอเพื่อนยังไม่มีใครมาครับคลีตันคลีตันไม่เจอใครซัดเองเลยครับ <laughs> พอซัดมาแล้วนี่อีกสามคนวิ่งเข้าเฟรมมาครับ
ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห จริงๆตรงนี้ก้ำกึ่งมากนะครับแต่ว่ามีตัวตรงกลางครับทำให้ล้ำหน้าไม่เกิดขึ้นนะครับ เดวิสันนะครับ แล้วพอเปิดมาตรงนี้เนี่ยคือเหลียวมองแล้วว่าไม่มีใครครับก็เลยจะหลอกยิงเสาแรก น่าจะยังไม่พร้อมนะครับ
ครับ ดูธีรศิลป์โยกเข้าในมาริโอมาริโอให้กับธีรศิลป์เข้าขวาธีรศิลป์ก้มหน้าแล้วยิงครับโอ้โหบอลข้ามคาน ว่าดูมาริโอให้ลูกนี้ครับ แบบรู้ใจเลยแต่เอาเป็นทัชบอลจะเอาเป็นบอลฉลับครับฝั่ง SCG เมืองทอง
มีอมยิ้มนิดๆครับสราวุธกองล่าปัดโดนหรือเปล่า ดูกันครับว่าฉลับตามที่ฟ้องไหม อุ้ยปัดสิครับ แต่ก็ดูสัญญาณจากผู้ช่วยเนี่ยชี้ไปที่ตั้งเตะนะครับ
ครับ
เนี่ยครับตรงนี้ปัดครับ
ปัดครับ จะดูว่า เป็นตั้งเตะหรือเตะมุมให้มามาริโอยูรอฟสกี้เข้าซ้ายซ้ายแล้วชิปมาคลีตันซินวาครับโอ้โห
โอ้ย
ดำรงภูสมนึกลูกนี้ขายาวดีเหลือเกินครับจิ้มทิ้งออกหลังไปได้
อือหือตัวก็ไม่สูงครับต่อขามายังไงไม่รู้ครับ
โอ้โห
เหมือนจะถึงช้ากว่าด้วยซ้ำไปนะครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ล้ำแน่นะครับยืนต่ำมากครับจูนเดวิสัน โอ้โหบล็อกไว้พอดีเลยครับ จากลูกที่ออกแนวเสียดายบอลนะครับสิทธิศักดิ์เตะไม่ออกแล้วครับ ถึงก่อนนะครับคริสตันซิวาเนี่ยครับพอยิงปุ๊บแล้วบล็อกปั๊บเลยครับ
ยกจะให้กับสารัตเสร็จคมสันเมืองดีครับอ่าและคลีตันอ้าวไม่รู้กันคลีตันซินวาครับโอ้โหณัฐพร ว่าไม่รู้กันกับสลาวุธกองลาบครับนึกว่าสลาวุธจะออกแล้วไป จะบังคลีตันแล้วก็ปล่อยครับนึกว่าสลาวุธกองลาบจะเล่นสุดท้ายสลาวุธไม่ได้ออกโดนเลยครับ สองศูนย์
โอ้การพลาดสองครั้งของณัฐพรพันฤทธิ์เป็นสองประตูเลยครับ โอ้โหเกมกำลังจะกลับมานะครับดูเหมือนจะสู้ได้ดูเหมือนจะกลับมาสูสี แต่เนี่ยแหละครับพลาดปุ๊บโดนลงโทษเลยครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ บังเอาไว้บังเอาไว้แล้วโอ้โหไม่ออกครับ แล้วยิงคมมากเสาแรก อ่านป่านี้ร้องอ้าวคัมเบอร์เรอร์เลยครับ โอ้โหแล้วบังไม่มิดด้วยนะครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ มีลุ้นแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับทางด้านของเครตันซิวา
คือกะจะสกรีนคลีตันแล้วก็ให้สลาวุธออกมาเล่นนะครับแต่ว่าสกรีนไม่ได้ครับ สองศูนย์ ครับนาทีสามสิบเก้าครับและเกมนี้คลีตันลุ้นแฮตทริกซะด้วย ยกมาณัฐวุฒิสมบัติโยธามีพื้นที่ณัฐวุฒิแตะเข้าขวาณัฐวุฒิได้ลองยิงตรงนี้เรียดๆกะกดใส่มุมเสาเลยครับโอ้โห
โอ้โห เอาเอา
กวินยังคว้าได้
อันตรายเหมือนกันนะครับจังหวะตรงนี้เนี่ย
ยกมาตรงนี้กรีตันซินวาหนีจากลายมาได้อีกแล้วกรีตันแล้วยิงโอ้โหเดวิสันครับว่าตามประกบกับกรีตันซินวาอยู่อาการแบบนี้สงสัยไม่ได้เตะมุมครับ อืม
วิ่งสลับลายกันน่ากลัวมากนะครับ มีมาริโอมายืนห้อยก่อนแล้ววิ่งกลับไปทำให้ตัวที่วิ่งมาจากตรงด้านหลังเนี่ยครับ ดีที่ว่าเดวิสันสมาธิดีมากนะครับ มองว่ายิงหลุดออกไปเองครับ
ครบแล้วนะครับช่วงทดเวลาสองนาทีครับแล้วก็จบครึ่งแรกที่ SCG Stadium นะครับ SCG เมืองทองนำราชนาวีอยู่สองต่อศูนย์ครับ
กระบี่เอาชนะ Air Force หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับชัยนาทฮอร์นบิลชนะภูเก็ต สองศูนย์
ไม่โดนบีบก็ถ่ายไปเรื่อยครับฝั่งเมืองทองเอาละครับเข้าระยะระยะอันตรายแล้วยิงไกลแล้วครับโอ้โห เหมือนจะปลายมือสราวุธกองลาภและบอลชนคานซะด้วย ว่า ว่าไปปล่อยพื้นที่ให้สหรัฐได้ส่องนะครับ
โดนเจาะเส้นหลังมากก็ถอยลงไปตั้งรับกันเยอะนะครับทำให้พื้นที่ตรงหน้าเซนเตอร์ฮาฟมีเยอะไปหน่อยครับ ดูนะครับ เลือกยิงโอ้โหติดไซก้อยเล็กๆครับปัดออกมาได้แล้วจังหวะซ้ำนี่เป็นมาริโอนะครับที่ยิงหลุดออกไป ปัดโดนนิดเดียวครับแล้วบอลก็โชคดีที่ไปชนคานนะครับ
ดูครับซ้ายของมาชูก้าได้ยิงทะลุโอ้โหซัดเต็มๆครับว่ากวินทุบทิ้งออกมาได้อมรยังเก็บได้ครับหาเพื่อน
และดูจังหวะตรงนี้ สายเต็มๆเลยครับแต่ว่ายืนตำแหน่งดีนะครับ ยิงมาตรงนี้เนี่ยเห็นอ้อมกำแพงก็ ทุบทิ้งได้ครับ
ดู ยิ่งพอมีประตูต่อเนื่องยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับกรีตันดวลกับณัฐพรหนีมาได้หนีณัฐพรมองหาเพื่อนมองหาเพื่อนแล้วเปิดมาชาร์จโอ้โหติดเซฟเหลือเชื่อครับ จังหวะวิ่งเข้ามาจิ้มของสารัตติดสราวุธกองลาบ
โอ้โหแต่แหวกนี่ณัฐพรโดนเผาอีกแล้วนะครับจังหวะตรงนี้เนี่ยตัวต่อตัวไม่มีเกรงเลยครับ แล้วเรียกฟาวได้แต่สกอร์ต้อง เบาหน่อยแล้วครับ พลวดพลาดไปหลายทีแล้วเหมือนกันครับ ดูจังหวะตรงนี้ของคริสตันซิวานะครับเลือกเสียบแล้วแต่เอาไม่อยู่ครับ แล้วสุดท้ายจ่ายมาตรงนี้นี่ยิงโอ้โหติดเท้าหลังครับ ติดเท้าขวาเท้าที่ใช้เป็นหลักยืนนั่นแหละครับ ดูครับ อือหือนิดเดียวครับนิดเดียว
มาชูก้าเปิดพุ่งมาดับมงเสาแรกครับเมาจนได้ครับโชว์ตัดหน้ากวินครับจังหวะขึ้นของน่าจะเป็นอมรครับ หนึ่งสอง นาทีหกสิบสี่
ก็ส่วนหนึ่งเพราะยิงทีมเก่าด้วยนะครับอาจจะยังไม่คึกเท่าไหร่ครับ
ครับ
เอาละ
เกมนี้ยังได้ดูอะไรกันต่อครับ ไล่มาแล้วครับราชนาวี
ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดมาตรงนี้เนี่ยโอ้อยู่คนเดียวเลยครับ คนที่พลาด ก็คือทางด้านของสุพรนะครับ ตามห่างไปหน่อยครับ
สุริยาให้มา กสิเดชยกหนีมาแล้วโดนกวาด ดำรง ดำรงภูสมนึกครับโอ้เหลืองแดงครับมีเหลืองติดตัวแล้วครับ ว่าเจ้าตัวไปพรวดใส่กสิเดชโดนแตะหนีไปแล้วครับ ก็ ว่าโดนเหลืองสองครับมีเหลืองติดตัวไปแล้วครับก็แม่เถียงอะไรไม่ได้ครับ
ใบเหลืองแรกก็ไปทำฟาวล์บริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะครับ พอมาใบเหลืองที่สอง นี่ครับช้ากว่าครับ
พอพรวดมาแล้วโดนยกหนีไปได้ครับก็ลุกขึ้นมาในผู้สินควักมาแต่ไกลเลยครับเหลือสิบคนครับราชนาวี อมร อมรรอเพื่อนอมรล็อกหนีกสิเดชอมรยิงเลยครับ กาส่องเสาไกลบอลฉลับนะครับ ว่า ได้เป็นเตะมุมของราชนาวี
นี่ชักจะไม่แน่นะครับเกมนี้เนี่ย ราชนาวีขึ้นมาแล้วแต่ละครั้งเนี่ยเลือกจบตลอดครับแล้วดูปั่นโค้งโอ้โห
ทั้งตัวของมาชูก้าแล้วก็ดัสกร ทางขวาครับธีรศิลป์มีอ้อมหลังนะครับธีรศิลป์ให้สุพรสุพรก้มหน้าแล้วตักเสาแรกครับโอ้โหข้ามคานครับคลีตันไม่ได้แฮตทริก
ลูกที่สามยังไม่มานะครับจังหวะตรงนี้เนี่ย โอ้โหบอลดึงจังหวะสวยจริงๆครับทางด้านของธีรศิลป์แดงดาเพื่อนเติมมาเนี่ยสุพรเติมง่ายเลยนะครับ แต่ก็สุดท้ายเนี่ยนะครับทางด้านของคลิตันซิวา tap in เนี่ยยังไม่เป็นประตูครับ ดูนะครับ เปิดโค้งมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหชนะจุนเดวิสันมาแล้วแต่ว่าบิดไม่เข้ากรอบแล้วครับ เกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วครับลูกนี้ สุโขทัยไล่ชลบุรีมาเป็นหนึ่งต่อสองครับ
ครับ
อาร์มี่กับสุพรรณเป็นอาร์มี่นำ สองศูนย์ นะครับ
ดูจังหวะโยกแล้วยิงเลยเสาแรกโอ้โหขวาของคลีตันซินวาว่ายังไม่แฮตทริกครับ แต่ข่ายไหวครับ
<laughs> โอกาสเยอะนะครับแต่ว่ายังยังไม่มาครับประตูที่สาม ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนีตัวประกบมายิงไกลบ้างครับโอ้โหหลุดเสาแรกไปไม่เยอะ
ชุสนะลากมาเองชุสนะฝากฝากแล้วไปชุสนะยิงไกลดีนะครับแล้วยิงโอ้โห ว่าบอลเช็ดคานออกครับโอ้โหเกือบได้เหมือนกันครับ
โอ้โหจังหวะตรงนี้เนี่ยฝากมาตอนแรกเหมือนฝากช้านะครับแต่ทางด้านของโรดิโก้ยังขืนตัวเบิ้ลคืนให้ได้ครับ อือหือเดี๋ยวดูว่าปัดโดนหรือเปล่านะครับกวินเนี่ยครับ เข้าขวากด โอ้โหไม่น่าจะปัดโดนนะครับบอลโดนคานนะครับสราวุธนี่แหมบังทางด้านของโรดิโก้ไม่อยู่ครับ ดูยังมีความหวังอยู่นะครับจานาหารครับวันเสาร์นะครับเริ่ม ยี่สิบนาฬิกาครับ
ดูจังหวะลุยมาตรงนี้ครับ
โอ้ให้ครับ
จุดโทษครับ
มาดูภาพช้ากันครับว่าชัดเจนขนาดไหนครับ ก็พลาดนะครับ ก็พลาดนะครับเอามือไปขวางครับ
เพื่อจะแฮตทริกครับ
โอ้โห
ก็แฮตทริกจนได้ครับและ สามหนึ่ง ครับเกมนี้เมืองทองนำราชนาวี
แฮตทริกของเขามาจากสองจุดโทษด้วยนะครับถือว่าวันนี้คมกริบเลยครับ โอ้โหสารัตโกรธอะไรส่วนตัวป่ะครับ คอปฏิภาณซะหัวทิ่มเลยครับ ดูจังหวะนี้นะครับมีหยุดหลอกนิดนึงครับโอ้โหแล้วยิง คือเป็นสองจุดโทษที่อาจจะยิงไม่ถึงกับเสียบมุมนักนะครับแต่ก็เลือกที่จะหลอกหน้าเท้าแล้วก็ดึงจังหวะหลอก นิ่มๆเลยครับ ปิดจ็อบแล้วครับวันนี้ จบเกมไปครับทางด้านของเมืองทองเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของราชนาวีไปได้นะครับสามประตูต่อหนึ่งครับสามประตูมาจากแฮตทริกฮีโร่อย่างเคตันซิวานนะครับครึ่งแรกยิงสองประตูจุดโทษนาทีที่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็มีมายิงแสกหน้าใส่ผู้รักษาประตูไปช่วงท้ายครึ่งแรกครับ ก่อนที่ครึ่งหลังเนี่ยอมรธรรมนามนะครับจะมา ยิงไล่มาครับไปหนึ่งต่อสองแต่ก็จุดโทษนาทีที่เก้าสิบบวกสามนะครับ ของเคตันซิวาอีกนั่นแหละครับทำแฮตทริกแล้วก็ปิดเกมนี้ไปครับเมืองทองเอาชนะราชนาวีเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายช้าง เอฟเอคัพไปนะครับ สามประตูต่อหนึ่งครับ
ครับ